หลังจากที่เราพาเพื่อนๆทุกคนไปทำความรู้จักกับคุณแม่ดิมิเทรสกันไปแล้ว ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของขุนนางคนที่สองกันต่อ ซึ่งต้องบอกว่า section ของเธอภายในเกมนี้เนี่ยได้รับคำชื่นชมจากสื่อหลายๆสำนักเลยนะครับว่าเป็น section ที่ยอดเยี่ยมและสยองขวัญมากๆ ซึ่งเธอคนนี้ก็คือ Donna Beneviento และตุ๊กตาผีสิงของเธออย่าง Angie เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับผม Raccoon Broadcast จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับดอนน่าและตุ๊กตาของเธอให้มากกว่าที่เคยย้อนรอยอดีตอันเศร้าหมองของเธอว่าเธอเป็นใครมาจากไหนและทำไมถึงได้กลายมาเป็นหนึ่งในสี่ขุนนางของหมู่บ้านแห่งนี้ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ขอเชิญพบกับประวัติ Donna Beneviento ผู้สิงสู่ตุ๊กตาผี Donna Beneviento เธอคือหนึ่งในสี่ขุนนางของหมู่บ้านในเกม Resident Evil Village เป็นขุนนางคนที่สองที่ผู้เล่นเนี่ยจะได้เผชิญหน้า ต้นตระกูลของเบนิเวียนโตเชื่อกันว่าเขาคือชายที่มีชื่อว่าเบเรนการิโอเบนิเวียนโตโดยคำบอกเล่าจากพวกชาวบ้านเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาคือชายที่เป็นมนุษย์กลายพันธุ์ในยุคเริ่มแรก โดยเราจะสามารถสังเกตชื่อของเขาได้จากไอเทมสมบัติภายในเกม อย่างถ้วยทองคำของเบเรนการิโอที่เราจะเก็บได้จากหลุมศพของคลอเดีย ผู้ที่อาจเป็นน้องสาวของดอนน่าที่ตั้งอยู่ในสวนหน้าบ้านบินิเวียนโตนั่นเอง ตระกูลเบนิเวียนโตเป็นหนึ่งในผู้ดูแลหมู่บ้านแห่งนี้มาอย่างช้านาน ควบคู่กับตระกูลดิมิเทรส ตระกูลมันโร และตระกูลไฮเซนเบิร์ก เมื่อดอนน่าเริ่มเติบโต เธอก็มีปัญหาสุขภาพจิตเกี่ยวกับการเข้าสังคมอย่างรุนแรง เธอไม่มีเพื่อน โดดเดี่ยว และโศกเศร้า พ่อของดอนน่าที่เป็นช่างทำตุ๊กตาฝีมือดีภายในหมู่บ้าน เขาจึงได้ทำตุ๊กตาตัวหนึ่งขึ้นมา นามว่า Angie เพื่อช่วยเหลือให้ลูกสาวของเขานั้นไม่โดดเดี่ยว ตุ๊กตา Angie เนี่ยจึงได้กลายเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของดอนน่านับตั้งแต่นั้นมา ด้วยสาเหตุบางประการนะครับ พ่อและแม่ของดอนน่าเนี่ยกลับเลือกที่จะจบชีวิตตนเองลง ทิ้งให้ดอนน่านั้นมีชีวิตอยู่เพียงลำพัง ทำให้สภาพจิตของดอนน่านั้นย่ำแย่ลงกว่าที่เคยในเกมไม่ได้บอกไว้แน่ชัดนะครับว่าพ่อกับแม่ของดอนน่าเนี่ยจบชีวิตลงอย่างไร แต่ใน concept art ของเกมเนี่ยได้เขียนเอาไว้ว่าในช่วงแรกของการพัฒนาเกมนั้น ทีมงานได้วางแผนเอาไว้ว่าให้พ่อและแม่ของเธอนั้นกระโดดลงสู่ก้นเหวตรงน้ำตกหลังบ้าน ซึ่งคอนเซปต์นี้เนี่ยก็อาจจะถูกนำมาใช้ในเกมหลักนี้ด้วยนะครับ เพราะภายในเกมเนี่ยเราไม่ได้เห็นหลุมศพของทั้งสองเลย จะเห็นก็แต่เพียงของคลอเดียบิดิเวนโตเท่านั้นเองดอนน่าใช้เวลาส่วนใหญ่เก็บตัวอยู่ในบ้านของเธอ โดยมีคนสวนคอยดูแลเรื่องข้าวปลาอาหารให้ เธอเลือกที่จะสานต่องานอดิเรกของพ่อของเธอ ซึ่งนั่นก็คือการสร้างตุ๊กตา ตุ๊กตาตัวแรกเริ่มนั้นถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนของพ่อ แม่และน้องสาวของเธอที่เสียชีวิตไป เพื่อเติมเต็มความโดดเดี่ยวในจิตใจของดอนน่า ซึ่งในภายหลังที่เราได้เข้าไปในบ้านของเธอ เราก็จะได้เห็นตุ๊กตาที่เธอสร้างเอาไว้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ โดยเราก็คาดว่าเธอแค่อยากจะมีเพื่อนเยอะๆ เหมือนกับคนทั่วไปบ้างก็เท่านั้นเอง ตราประจำตระกูลเบเนเวียนโตเป็นรูปพระจันทร์และดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงจินตนาการและความเป็นจริง ตลอดจนความมืดของดอนน่าและความสว่างของ Angie นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตบนใบหน้าของ Angie ดีๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าหน้าของเธอนั้นมีลักษณะคล้ายกับพระจันทร์เหมือนกับในตราสัญลักษณ์เลย ส่วนดอนน่าก็มีปรสิต Cadou ที่งอกออกมาเสมือนเป็นพระอาทิตย์บนตราสัญลักษณ์นั่นเอง การดีไซน์ตัวละครนั้นไม่ได้มีการบอกเอาไว้แน่ชัดนะครับว่าดอนน่าและ Angie เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากใคร บ้างก็ว่า Angie เนี่ยอาจได้แรงบันดาลใจมาจากตุ๊กตาผีสิงอย่างแอนนาเบลก็เป็นได้ การแต่งตัวของดอนน่าเธอจะแต่งกายด้วยชุดไว้ทุกสีดำและคลุมใบหน้า ส่วน Angie จะสวมชุดแต่งงานพร้อมผ้าคลุมดอกไม้สีขาว ซึ่งก็เป็นตัวแทนของความตายและการมีชีวิตนั่นเอง ในช่วงพัฒนาแรกเริ่มนั้นนะครับ ทีมงานอยากให้ดอนน่าเนี่ยเป็นหมอโรคจิตประจำหมู่บ้าน ที่อาศัยอยู่ในบ้านผีสิงของตระกูลบินิเวียนโตนะครับ แต่ทว่าทีมงานเนี่ยไม่สามารถหาจุดเหมาะสมของเธอ เกี่ยวกับเนื้อเรื่องปรสิต Cadou ของมิแรนดาได้ คอนเซปต์หมอโรคจิตเนี่ยเลยถูกปัดตกไป นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมใต้บ้านของตระกูลบินิเวียนโตถึงมีลักษณะเหมือนห้องผ่าศพนั่นเอง ซึ่งในเกมหลักนะครับในห้องนี้เนี่ยก็ได้กลายมาเป็นห้องทำตุ๊กตาของดอนน่านั่นเองครับ หลังจากที่ดอนน่าเก็บตัวอยู่คนเดียวมานานหลายปี พระแม่มิแรนดาก็ได้เปลี่ยนแปลงความเชื่อในหมู่บ้านแห่งนี้ ให้เคารพและนับถือบูชาเทพเจ้าสีดำ เธอพยายามหาร่างที่เหมาะสมมาเป็นภาชนะ เพื่อที่จะชุบชีวิตลูกสาวของเธอ มิแรนดาได้มาพบกับดอนน่า เธอได้ยื่นข้อเสนอบางอย่าง โดยการบอกดอนน่าว่า เธอนั้นสามารถมอบในสิ่งที่ดอนน่าต้องการมาตลอดได้ ซึ่งนั่นก็คือครอบครัว แต่มีข้อแม้ว่าดอนน่านั้นจะต้องรับพรบางอย่างจากพระแม่มิแรนดาเสียก่อน ซึ่งนั่นก็คือการปลูกถ่ายปรสิต Cadou เข้าไปในร่างกายของเธอนั่นเอง ดอนน่าตกลงที่จะรับข้อเสนอนั้น และการทดลองผิดมนุษย์ของมิแรนดาก็ได้เริ่มอีกครั้ง ดอนน่าสามารถรอดชีวิตจากการปลูกถ่ายปรสิตมาได้ แต่ทว่าใบหน้าของเธอนั้นกลับมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นเล็กน้อย และปัญหาสุขภาพจิตของเธอก็ไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นแต่อย่างใด มิแรนดาเนี่ยจึงมองว่าเธอเนี่ยคือหนึ่งในภาชนะที่ล้มเหลว และไม่เหมาะสมกับอีวาลูกสาวของเธออยู่ดี
ผู้ทดลอง Donna Beneviento ความเข้ากันกับ Cadou อยู่ในสถานะดี การทำงานของสมองปกติ ถึงแม้ว่าจะมีอาการป่วยทางจิตอย่างรุนแรงก็ตาม ลักษณะทางกายภาพ เธอมีการกลายพันธุ์เล็กน้อย แต่ร่างกายของเธอยังอยู่ในสภาพปกติ ไม่ต่างจากมนุษย์ทั่วไป เธอสามารถหลั่งสารบางชนิด ที่สามารถเข้าควบคุมพืชที่ติดเชื้อ Megamycete ได้ เมื่อมนุษย์หายใจดูดซับละอองเกสรดอกไม้จากดอกไม้ชนิดใดชนิดหนึ่งเข้าไป มันอาจทำให้พวกเขามีอาการประสาทหลอนได้ อย่างไรก็ตาม เธอมีสภาพจิตใจที่ด้อยพัฒนา และแบ่ง Cadou บางส่วนจากร่างกายของเธอมาไว้กับตุ๊กตา เพื่อที่เธอจะได้สามารถควบคุมมันจากระยะไกล สรุปแล้ว ไม่เหมาะสมกับอีวา
จากรายงานข้างต้นของมิแรนดา เราจะได้รู้เหตุผลว่าทำไมตุ๊กตา Angie ถึงมีชีวิตขึ้นมาได้ นั่นก็เป็นเพราะดอนน่านั้นได้ทำการผ่าเอา Cadou ในร่างกายของเธอส่วนหนึ่ง ไปใส่เอาไว้ในตุ๊กตา Angie นั่นเอง ส่งผลให้เธอนั้นสามารถควบคุม Angie ได้ตามที่ใจปรารถนา ด้วยบุคลิกที่เข้ากับคนอื่นไม่เก่งเนี่ย ดอนน่ามักจะใช้ Angie ในการพูดคุยกับคนอื่นแทนตัวของเธอ ไม่ว่าจะเป็นกับพระแม่มิแรนดา ขุนนางคนอื่นๆ รวมไปจนถึงคนสวนของเธอ ความสามารถอีกหนึ่งอย่างที่รายงานระบุเอาไว้ ก็คือการที่เธอสามารถควบคุมเหล่าพืชและดอกไม้นานาชนิดที่ติดเชื้อ Megamycete ได้ มนุษย์ผู้ใดที่หายใจนำเกสรของดอกไม้เหล่านั้นเข้าไป ดอนน่าจะสามารถเข้าสู่จิตใจของคนคนนั้น และสร้างภาพหลอนแก่คนคนนั้นได้ เหยื่อรายแรกที่ตกเป็นเหยื่อการทดลองของดอนน่าก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ หากแต่เป็นคนสวนประจำตระกูลบีนิเวียนโตนั่นเอง คนสวนคนนี้ได้เขียนบันทึกลงในไดอารี่ของเขานะครับ โดยเนื้อความในไดอารี่เนี่ยก็ระบุเอาไว้ดังนี้
สิบ พฤศจิกายน นายหญิงดอนน่าถูกรับเลี้ยงโดยพระแม่มิรันดาในฐานะคนรับใช้ตระกูลเบเนเวนโตมานานหลายปี ฉันไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อน ตั้งแต่วัยเด็ก นายหญิงดอนน่าต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคกลัวสังคมมาโดยตลอด หลังจากที่พ่อแม่ของเธอเสียชีวิต นายหญิงก็เอาแต่เก็บตัวและจะคุยกับแค่ Angie เท่านั้น ซึ่งเป็นตุ๊กตาที่พ่อของเธอสร้างและมอบเอาไว้ให้ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับความเมตตาของพระแม่มิแรนดาที่เอ็นดูนายหญิงดอนน่า ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน นายหญิงดอนน่าดูมีความสุขมาก ฉันรู้สึกว่าตุ๊กตาของเธอ Angie ดูมีชีวิตชีวายิ่งกว่าเมื่อก่อน มันอาจจะเป็นจินตนาการของฉันก็ได้ วันนี้นายหญิงมาหาฉันที่สวน และให้ Angie คุยกับฉัน เราต่างสนุกสนานกับการได้พูดคุยด้วยกัน เธอได้บอกว่าเธอได้รับของขวัญแห่งพลังจากพระแม่มิแรนดา ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน นายหญิงดอนน่าได้มอบดอกไม้สีเหลืองแปลกประหลาดให้กับฉัน และบอกให้ฉันนำมันไปปลูกไว้ในสวน ฉันปลูกมันเอาไว้หน้าหลุมศพของนายหญิงคลอเดีย ฉันไม่รู้ว่าเพราะเป็นกลิ่นหอมของดอกไม้หรือเปล่า ที่ทำให้ฉันรู้สึกมึนหัว ฉันได้เห็นภรรยาที่จากไปของฉันยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนกับความฝันเลย ฉันเล่าเรื่องนี้ให้นายหญิงดอนน่าฟัง นายหญิงดูเหมือนว่าจะตื่นเต้นกับเรื่องนี้มาก เธอบอกให้ฉันมาที่บ้านของเธอวันพรุ่งนี้และเธอจะให้ฉันได้พบกับภรรยาของฉันอีกครั้ง ฉันไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไร แต่นายหญิงนั้นใจดีมากๆ
ชะตากรรมของคนสวนคนนี้ไม่ได้ระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าเขาเป็นอย่างไรต่อไปแต่เราก็คงสันนิษฐานได้ว่าเขาน่าจะตุยจากฝีมือของดอนน่าหรือไม่ก็ Angie ไปแล้วแหละครับเหล่าภาพหลอนของดอนน่าเนี่ยถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ยส่วนใหญ่เธอมักจะใช้ครอบครัวในการโจมตีจิตใจของเหยื่ออย่างคนสวนที่ได้เห็นภรรยาของเขาหรือแม้กระทั่งอีธานที่ได้เห็นภาพหลอนของมีอานี่ยังไม่นับผีเด็กทารกที่อยู่ในห้องใต้ดินอีกนะตัวอะไรก็ไม่รู้หลอนเกินเบอร์ไปมากตอนเล่นเจอครั้งแรกเนี่ยผมว่ามีช็อกทุกคนน่ะซึ่งถ้าถามผมว่าทำไมดอนน่าถึงเลือกที่จะใช้เรื่องครอบครัวในการโจมตีจิตใจของเหยื่อการคาดเดาผมก็คงมีเพียงแค่ว่าเธอนั้นรับรู้ดีว่าความเจ็บปวดจากการสูญเสียครอบครัวนั้นมันทั้งเจ็บปวดและเปราะบางมากเพียงไหนเธอจึงใช้เรื่องราวพวกนี้แหละในการทำให้จิตใจของเหยื่อนั้นอ่อนแอลงจนเหยื่อไม่สามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นตรงหน้าเนี่ยคือความจริงหรือภาพลวงตากันแน่และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับภาพลวงตาเหล่านี้เนี่ยยังสามารถเข้าโจมตีและสังหารเหยื่อได้อีกด้วยเรียกได้ว่าพลังของดอนน่าเนี่ยน่าจะเป็นพลังที่น่ากลัวที่สุดในขุนนางทั้งสี่คนแล้วแหละครับถ้าใครไม่กลัวเนี่ยผมอยากให้ย้อนคิดถึงตอนที่คุณเจอผีเด็กครั้งแรกดูครับว่าตอนนั้นเนี่ยคุณรู้สึกยังไง หลังจากที่มิแรนดานำตัวโรสกลับมายังหมู่บ้านเธอก็ได้แจกจ่ายขวดที่บรรจุส่วนต่างๆของร่างกายโรสแมรี่เอาไว้ให้ขุนนางแต่ละคนครอบครอง โดยดอนน่านั้นก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลส่วนขาของโรสนั่นเอง อีธานจะได้พบกับดอนน่าและ Angie เป็นครั้งแรกในการประชุมใหญ่ของเหล่าขุนนางนะครับ โดย Angie เนี่ยจะดูตื่นเต้นกับอีธานเป็นพิเศษเลย หลังจากที่อีธานสามารถกำจัดเลดี้ดิมิเทรสมาได้ เขาจึงต้องมุ่งหน้าไปหาขวดโหลของโรสแมรี่ต่อ ซึ่งบ้านหลังถัดมาที่อีธานจะไปยกเขาเนี่ยก็คือบ้านบินิเวียนโตนั่นเอง ยอมรับตามตรงเลยนะครับว่าหลังจากที่เราเพิ่งไปลุยปราสาทของเจเดมี่มา และมาเจอบรรยากาศของบ้านเบนิเวียนโตเป็นครั้งแรกเนี่ยมันแทบจะเป็นคนละเรื่องกันเลย เอาตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยเมื่อเราย่างกายเข้ามาในเขตบ้านบินิเวียนโต เราจะได้พบกับหลุมศพและตุ๊กตาเต็มไปหมด พร้อมหมอกที่ลงจัดจนแทบบดบังทัศนวิสัย เราจะได้เห็นภาพหลอนของมีอาโผล่ขึ้นมาเป็นระยะ ก่อนที่เราจะได้มาพบกับสวนดอกไม้ ที่บรรยากาศนั้นเงียบสงัดและวังเวงมากๆ ตรงหน้านั้นมีประตูอยู่บานหนึ่ง พร้อมกับข้อความที่เขียนว่าจงทิ้งความทรงจำซะ ซึ่งเราก็ต้องทิ้งรูปภาพครอบครัวของเราลงไป เพื่อเปิดทางไปต่อ เมื่อเข้ามาด้านในก็จะมีลิฟต์เก่าๆอยู่ตัวหนึ่ง ทว่าเมื่อเราขึ้นลิฟต์มา ไฟก็ติดติดดับๆ พร้อมกับข้อความปริศนาที่ปรากฏขึ้นมาว่า มากับฉันสิอีธาน เมื่อออกมาจากลิฟต์นี่จะเป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะได้ยลโฉมบ้านตระกูลบินิเวียนโต ยอมรับว่าตอนที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยคือมันสวยมาก รู้สึกอยากไปอยู่แบบนี้เหมือนกันนะ ดูสงบดี เมื่อเราเข้ามาด้านในตัวบ้าน เราก็จะได้พบกับความเงียบสงัดอีกครั้ง ไม่มีสัญญาณของสิ่งมีชีวิตใดๆเลย ซึ่งเราก็จะได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของดอนน่าจากภาพถ่ายที่แขวนเอาไว้ในบ้านตรงนี้ด้วยเมื่อลงมาที่ชั้นใต้ดิน เราก็จะได้พบกับตุ๊กตา Angie ที่ถือขวดโหลโรสแมรี่อยู่ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆที่เราจะได้ขวดโหลนี้นะครับ แต่ทว่าเราเนี่ยคิดผิด
ฉันรอคุณมานานแล้วนะ ฉันจะเป็นลูกที่ดีกว่าโรส ได้โปรดไม่อยากอยู่กับฉันเหรอ ตลอดไป
อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ปืนฉันหายไปไหน
เมื่อเราหยิบขวดโหลขึ้นมาเท่านั้นแหละ ความสยองขวัญก็ได้เริ่มต้นขึ้น เรียกได้ว่าตัวเกมเนี่ยแทบจะเปลี่ยนเป็นคนละเกมเลยครับ แบบเอ๊ะ นี่ Resident Evil จริงหรือเปล่าวะเนี่ย ใน section นี้เนี่ยนะครับ อีธานจะต้องแก้ไขปริศนาต่างๆ เพื่อเอาชีวิตรอดจากเหล่าภาพหลอนที่ดอนน่าสร้างขึ้นมา โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ เธอก็จะใช้มีอาในการหลอกหลอนอีธาน พร้อมกับผีเด็กทารกสุดสยอง ที่น่าจะเป็นภาพจำของบ้าน Beneviento ไปเลย ผมเชื่อว่าถ้าพูดถึงบ้านหลังนี้นะครับ ภาพแรกที่วิ่งเข้ามาในหัวทุกคนเนี่ยก็คงจะไม่พ้นผีเด็กตัวนี้อย่างแน่นอน เมื่ออีธานรอดกลับขึ้นมาด้านบนบ้านได้ เราจะได้พบกับดอนน่าตัวจริงเสียงจริง ซึ่งเธอก็ได้พูดกับเราประโยคนึงครับ
ฮะ
อย่าไป ฉันปล่อยคุณไม่ได้
ซึ่งนี่จะเป็นเพียงประโยคเดียวทั้งเกมที่เราจะได้ยินเสียงของเธอ จากนั้นเนี่ยตัวเกมจะเข้าสู่การเล่นซ่อนหา เพื่อให้เราเนี่ยไล่ล่า Angie ให้ทันเวลา ก่อนที่เหล่าตุ๊กตาที่เหลือภายในบ้านเนี่ยจะเข้ามาโจมตีเรานั่นเอง เมื่อเราไล่ล่า Angie ครบทั้งสามครั้ง เกมก็จะเฉลยนะครับว่าแท้จริงแล้วตัวอีธานนั้นไม่ได้ไล่ล่า Angie แต่เป็นการไล่ล่าดอนน่าต่างหาก เพราะเราจะสังเกตได้จากรอยเลือดตามผนังเมื่อเราโจมตีเธอได้ และเธอก็วิ่งหนีเราไปนั่นเอง ซึ่งดอนน่านะครับก็ได้จบชีวิตลงด้วยฝีมือของอีธาน สิ้นสุดสายเลือด Beneviento เอาไว้เพียงเท่านี้ และเราเนี่ยก็สามารถนำตุ๊กตา Angie ไปขายให้กับดุ๊กได้ด้วยนะครับ โดยเขาก็จะกล่าวถึง Angie ว่า
อ่าคุณ Angie ช่างน่ารักจริงๆ ตุ๊กตากระเบื้องเป็นที่นิยมมากนะรู้ไหม
พอหลังจากที่เรากำจัดดอนน่าไปแล้วนะครับ และเราลองกลับไปสำรวจในเขตบ้านของเธออีกครั้งเนี่ย เราก็จะได้พบว่าดอกไม้สีเหลืองทั้งหมดก็ได้ตายไปพร้อมกับเธอด้วย และเหล่าตุ๊กตาที่เราเห็นห้อยอยู่บนต้นไม้ในตอนแรกนั้นเนี่ย ก็ไม่ใช่ตุ๊กตาครับ หากแต่เป็นร่างไร้วิญญาณของผู้คนที่ถูกดอนน่าสังหารนั่นเอง ถ้าจะให้ผมพูดถึงความรู้สึกที่ผมมีต่อ Donna Beneviento เนี่ย ผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนที่ผมเล่นครั้งแรกและไปเจอเธอเนี่ย มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆหลอนมากๆ น่ากลัวมากๆ แต่พอมาเล่นซ้ำรอบที่สองรอบที่สามเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันน่าเบื่อมากกว่า <laughs> อยากจะข้ามมันไปไวๆ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เป็นสคริปต์แบบเดิมๆนั่นเองครับ ไม่ได้มีอะไรที่ท้าทายเหมือนกับบ้านหลังอื่นๆเลย และเพื่อนๆล่ะครับ รู้สึกอย่างไรตอนที่ได้เจอกับดอนน่าและ Angie เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ให้ผมอ่านบ้างนะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณคุณโอ๊ตจากช่อง Gamenivore และพี่โชคพี่หมวยจากช่อง Lucky Republic ที่มาเป็นเสียงพากย์รับเชิญของเราในคลิปนี้กันนะครับ และผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ และทุกการสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็น Super Thanks หรือการสมัครสมาชิกเป็นพลเมืองชาวแรคคูนซิตี้ของเรากันนะครับ และถ้าคุณ รักและคลั่งไคล้ Resident Evil ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์แบบนี้ จากช่องของเราที่ Raccoon Broadcast กันนะครับ